สวัสดีค่ะ พบกับช่องน้องวิพระเครื่องทั่วไทย ช่องการติดต่อเบอร์โทร ศูนย์ หก ห้า เก้า สี่ หก เจ็ด ศูนย์ สอง แปด ค่ะ หรือ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ หก ห้า เก้า สี่ หก เจ็ด ศูนย์ สอง แปด เหมือนกันนะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ วันนี้เป็น อี พี ที่ สามสิบสี่ นะคะ มี หก รายการนะคะ มาชมพระกันค่ะ รายการละ สามร้อย บาทนะคะ รายการแรกนะคะ รายการที่สองค่ะ รายการที่สามนะคะ รายการที่สี่ค่ะ รายการที่ห้านะคะ รายการสุดท้ายค่ะ ดูให้ชอบดูให้ใช่สนใจทักไลน์มาได้นะคะ สุดท้ายนี้ฝากช่องน้องวิพระเครื่องทั่วไทย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ